เพิ่มกระแสเงินสดด้วยอาชีพต้นทุนต่ำ เอาละครับทีนี้เรามากันที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สองนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แรกเราคุยเรื่องการลดรายจ่ายไป ทีนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สองก็คือการเพิ่มรายได้ เราจะมาโฟกัสทุ่มเทกับการเพิ่มรายได้กันนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการจัดแบ่งเวลาให้กับการสร้างรายได้เพิ่ม นะครับโดยโฟกัสไปที่งานหรือธุรกิจที่มีต้นทุนต่ำนะครับเนื่องจากเราไม่ค่อยมีสตางค์อยู่แล้วเราติดหนี้เราติดลบโอ้จะให้เราไปลงทุนอะไรมากมายก็อาจจะเสี่ยงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถใช้ไอเดียใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ใช้ทักษะที่เรามีเนี่ยสร้างธุรกิจแล้วก็สร้างรายได้ขึ้นมาได้ นะครับ พูดมาถึงตรงนี้เนี่ยมีหลายครั้งเหมือนกันนะครับที่ผม ให้คำปรึกษาเรื่องหนี้กับคนที่กำลังติดหนี้หนักๆบอกเขาว่าลดรายจ่ายอย่างเดียวไม่พอต้องเพิ่มรายได้ด้วย ก็มีบางคนบอกเลย โอ้ยโค้ชปกติก็ทำงานห้าวันก็เหนื่อยอยู่แล้วจะให้ทำอะไรเพิ่มคงไม่ไหว คือไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยนะครับถ้าคิดอย่างนี้เนี่ย ก็อยู่เฉยๆต่อไป นะครับก็ปล่อยให้ชีวิตมันจมต่อไป นะครับอย่างที่บอก ถ้าเอาระดับที่หลุดรอดได้ก็คือ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้แต่ถ้าจะเอาให้ถึงมีอิสรภาพทางด้านการเงินต้องอันที่สามด้วยก็คือสร้างทรัพย์สิน แค่อันตรงกลางยังทำไม่ได้มันจะไปไกลถึงอิสรภาพได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นต้องสู้นะต้องสู้ต้องคิดเสมอว่าเรามีเวลาเราจัดได้ครับ คนที่มันประสบความสำเร็จเนี่ยมันจัดเวลาได้ จัดเวลามาทำอะไรเพิ่มได้จัดเวลามาเติมมาเรียนรู้ได้จัดเวลามาหารายได้เพิ่มได้นะครับ ทำอะไรได้บ้างล่ะ มากมายฮะคุณอาจจะใช้ความรู้ใช้ทักษะใช้ประสบการณ์ที่คุณมีสร้างกิจการเล็กๆของคุณขึ้นมาก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าทำบัญชีเป็น ก็ลองรับจ้างทำบัญชีฮะ ทำนามบัตรขึ้นมาเลยเริ่มติดต่อเริ่มสอบถามบริษัท เอส เอ็ม อี เล็กๆอะไรก็ได้ครับ รับทำบัญชี หรือถ้าเป็นวิศวกรก็อาจจะรับจ้างออกแบบรับจ้างคุมงานอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้ หรือถ้าใครเก่งหน่อยเรียนเคยเรียนเก่งอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะสอนพิเศษก็ได้ หรือทำธุรกิจพวก pre-order ก็ได้ นะครับขายของตาม Facebook ตามเว็บไซต์นะครับใครอยากได้ของจากต่างประเทศเรามีจองให้นะครับสั่งซื้อให้ นะครับแล้วก็ได้กินเปอร์เซ็นต์จากส่วนลดอะไรก็ว่าไปเก็บเงินลูกค้ามาก่อนทำได้หรือจะ หาข้าวของมาขายใน Amazon ก็ได้นะครับเยอะแยะครับ ทำคลิปลง YouTube เอาค่าโฆษณาอะไรก็ได้ครับ ที่เราคิดว่ามันจะสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ นะครับเราพอจะมีเครือข่ายลูกค้าอยู่ เราพอจะมีความรู้ประสบการณ์เอาตรงนั้นก่อนนะครับ สมัยผมเป็นหนี้นะครับแล้วก็ยังทำงานประจำอยู่เนี่ยนะครับตอนนั้นก็รู้แล้วว่าลดรายจ่ายอย่างเดียวไม่พออยากหารายได้เพิ่ม ทีนี้อยากหารายได้เพิ่มทำยังไงดี ตอนนั้นตัวเองก็เป็นวิศวกรอยู่นะครับ ก็ทำงานนะครับ สังเกตสังกาก็เริ่มเห็นว่าเอ๊ะพวกซัพพลายเออร์เนี่ยนะครับ หรือบริษัทที่เขาขายสินค้ามาเป็นวัตถุดิบให้กับบริษัทผมเนี่ย เขาชอบทำผิดนะ นะครับ สั่งอะไรไปก็ผิดสเปคนะครับ มีอะไรต้องมาแก้ไขตลอดตรวจเท่าไหร่ก็ไม่ผ่าน นะครับ ผมสังเกตเห็นบ่อยเข้าก็ ยกหูโทรศัพท์เลยครับ ยกหูโทรศัพท์ไปหาซัพพลายเออร์ สองสาม ราย แล้วก็บอกว่า ผมยินดีเป็นที่ปรึกษาให้ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้แบบฟรีๆนะครับ ไม่คิดสตางค์ด้วย จะเข้าไปดูให้ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ เพื่อในการปรับปรุงทำให้การทำงานของเขาเนี่ย ดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องคอยแก้งานนะครับ มีงานซ้ำซ้อนอยู่บ่อยๆนะครับ สิ่งที่ผมคิดตอนนั้นเนี่ยไม่มีอะไรมากครับ คืออยากทำงานเนี้ยเป็นอาชีพเสริมอีกสักอาชีพหนึ่ง ก็เลยเริ่มต้นจากฟรีเลย เพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ในการเป็นที่ปรึกษามาก่อน อาจจะมีความรู้ในเรื่องของงานของเรา อาจจะมีความรู้ในเรื่องของวิศวกรรมศาสตร์บ้าง แต่ก็ ยังไม่เคยเป็นที่ปรึกษาก็อยากจะลองดู ก็ทำให้ฟรีเลยครับ แล้วก็ทำให้ฟรีจริงๆนะ เข้าไปให้คำปรึกษานะครับ ในแต่ละที่แต่ละโรงนะครับ สามโรงแรกผมทำเสร็จเนี่ย เจ้าของเขาก็อดรนทนไม่ได้นะฮะ พอเขารู้สึกว่าเอ้ยทำงานดี เขาอยากจะให้สตางค์ นะครับ ตอนนั้นเขาก็ให้มาวันละ สามพัน บาท ซึ่งก็ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ สำหรับเมื่อเทียบกับที่ปรึกษามืออาชีพ แต่มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ แนะนำลูกค้าให้ผมอีกมากมายเลยครับ แนะนำลูกค้าให้ผมอีกเยอะแยะเลย พอผมผ่านงานจากโรงงานหลายๆแบบ นะครับ ผ่านงานลูกค้ามากขึ้น ผมก็มีงานฟรีแลนซ์เพิ่มอีกอย่างหนึ่งนอกจากเป็นที่ปรึกษาก็คือเป็นผู้ตรวจโรงงานได้ด้วย ก็ไปรับจ้างตรวจโรงงาน สมัยนั้นก็ได้วันละ ห้าพัน บาทนะครับ ก็ไม่ได้เยอะแยะอะไร แต่มันก็มีรายได้เพิ่มจากพื้นฐานที่เป็นความรู้และ ประสบการณ์เดิมๆที่เรามีนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเอามาทำได้นะ พวกคุณก็ทำได้ ทีนี้ คีย์สำคัญของการหารายได้เพิ่มก็คือ ไม่ใช่ว่าสักแต่หารายได้เพิ่มได้เข้ามาปุ๊บก็เอาไปใช้หนี้เขาหมดไม่ใช่นะครับ จริงๆแล้วจะต้องมีการแบ่งแล้วก็จัดสรรเงินรายได้ที่ได้เข้ามาด้วย โดยจะต้องแบ่งเป็นสามก้อนครับ ก้อนแรก นะครับ ก็คือพอเราได้เงินมานะ ต้องแบ่งก้อนแรกให้กับทุนฮะ ทุนที่เราจะใช้ในการดำเนินกิจการเราต่อ ทุนที่จะใช้ในการทำงานของเราต่อ ไม่ใช่ได้เงินเข้ามาเท่าไหร่นะ ลงทุนไป สามสิบ บาท ขายได้ร้อย ได้เงินมาร้อยใช้หนี้เขาหมด มันไม่ถูก ต้องกันไว้ สามสิบ บาท เพื่อจะเอาไว้หมุนเวียนทำทุนต่อ นะครับ อย่างผมทำธุรกิจที่ปรึกษาเนี่ยก็จะมีค่าน้ำมันค่าเดินทาง ผมก็จะกันเป็นค่ารถเดินทางไว้ให้ตัวเอง เพราะต้นทุนอื่นไม่มีฮะ ที่ปรึกษานี่ก็คือต้นทุนก็คือความรู้ประสบการณ์ไอเดียนะครับ ส่วนที่สองที่ต้องเก็บไว้นะครับก็คือเก็บออมไว้ให้ตัวเอง ไปเติมในส่วนที่เป็นบ่อน้ำแห่งความหวัง อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่า เราไม่ค่อยมีสตางค์เนอะเก็บสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปแต่พอเราทำงานเพิ่มได้ก็ต้องเก็บเพิ่มฮะ เก็บเพิ่มจาก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอีกอันนี้แล้วแต่จัดสรรนะ อันนี้แล้วแต่จัดสรรของใครของมันได้เลย แล้วส่วนสุดท้ายก็คือเอาไปใช้หนี้ เห็นไหมครับ มันเป็นชีวิตที่ไม่ได้มองแต่กระจกมองหลังอย่างเดียวแต่มองไปข้างหน้าด้วย พัฒนางานพัฒนาอาชีพตัวเองด้วย มีเงินเหลือเก็บมีเงินเหลือออมด้วย นะครับแล้วก็ปลดหนี้ไปได้พร้อมๆกันด้วย นะครับเพราะฉะนั้นคนที่จะ เพิ่มรายได้ต้องมองตรงนี้ Key Success อยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับผมต้องบอกเลยว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยพอถูกเจ้าหนี้รุมเร้ามากๆเนี่ยพอมีเงินเข้ามือครับเราลืมตัวเลย เราไม่มองเราไม่สังเกตแล้วว่าไอ้เงินก้อนนี้มีทุนอยู่ด้วยนะ ยกให้เจ้าหนี้ไปหมด ถ้าทำแบบนี้นะครับจะยิ่งเหนื่อย ถ้าทำแบบนี้จะยิ่งแก้ปัญหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด การหารายได้เพิ่มต้องจบด้วยการจัดสรรเงินให้ดี มีเงินสามก้อนใช้หนี้ เป็นทุนแล้วก็ มีบ่อน้ำแห่งความหวังที่เติบโตแล้วก็ใหญ่โตขึ้นนะครับนี่คือแนวทางที่สองครับวันนี้ผมอยากให้คุณลองหยิบกระดาษสักหนึ่งแผ่นขึ้นมานะครับเขียนความรู้เขียนประสบการณ์เขียนทักษะที่คุณมีลิสต์มันออกมา แล้วลองดูซิว่าไอ้ความรู้ทักษะประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันจะสามารถสร้างรายได้เพิ่มได้อย่างไรบ้าง นะครับมันสร้างรายได้เพิ่มได้อย่างไรบ้าง ถ้าคิดเท่าไหร่ก็คิดไม่ออกไม่รู้ว่าไอ้ทักษะที่มีเนี่ยมันไปสร้างรายได้เพิ่มได้อย่างไรนะครับซึ่งบางคนมีกับดักอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะเป็นกับดักความคิดที่ไม่กล้าจะไปเอาเงินคนอื่นเขาอะ ก็ให้เปลี่ยนคำถามใหม่ครับ ว่าด้วยความรู้ที่เรามี ทักษะที่เรามีประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาเนี่ยมันพอจะไปช่วยอะไรใครได้บ้าง มันพอจะช่วยอะไรใครได้บ้างคิดแบบนี้มันอาจจะทำให้เราฟรีขึ้น นะครับไม่กังวลนะครับเพราะเวลาคิดว่าจะไปเอาตังค์ใครเนี่ยบางทีคนบางคนรู้สึกเกรง นะครับยังไม่ค่อยเชื่อมั่นในความสามารถตัวเองเท่าไหร่ เอาใหม่เราไปช่วยใครได้บ้าง นะครับแล้วเปิดประตูบานนั้นออกไปก่อนก็คือเอาความรู้ทักษะประสบการณ์ไปช่วยคนอื่นก่อน พอไปช่วยบ่อยเข้าผมเชื่อว่าเราจะเริ่มเห็นช่องทาง เราจะเริ่มเห็น business model ว่าเราจะทำเงินจากสิ่งที่เรารู้และสิ่งที่เรามีได้อย่างไร นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สองครับ เหนื่อยเพิ่มขึ้นแน่นอนไม่ต้องห่วง แล้วเหนื่อยใจจะขาดด้วย แต่ต้องทำครับ ต้องทำเพื่อให้เรามีกระแสเงินสดเข้ามาเลี้ยงในมือ เพราะในตอนที่แล้วเราบอกไปแล้วว่า ถ้ามุ่งมั่นจะลดรายจ่าย เราต้องหยุดหนี้ด้วย เราต้องไม่สร้างหนี้เพิ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่สร้างหนี้เพิ่มแล้ว เงินจะมาจากไหน มันก็จะมาจากช่องทางนี้ครับ ก็คือการหารายได้เพิ่ม ลองคิดลองวิเคราะห์ดูครับ ผมเชื่อมั่นว่าทุกคนมีความสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้ และความสามารถที่เราช่วยเหลือคนอื่นได้นั้นทำเงินให้เราได้ครับ สามารถใช้ไอเดียใช้ความรู้ใช้ประสบการณ์ใช้ทักษะที่เรามีเนี่ยสร้างธุรกิจแล้วก็สร้างรายได้ขึ้นมาได้ นะครับ พูดมาถึงตรงนี้เนี่ยมีหลายครั้งเหมือนกันนะครับที่ผม ให้คำปรึกษาเรื่องหนี้กับคนที่กำลังติดหนี้หนักๆบอกเขาว่าลดรายจ่ายอย่างเดียวไม่พอต้องเพิ่มรายได้ด้วย ก็มีบางคนบอกเลย โอ้ยโค้ชปกติก็ทำงานห้าวันก็เหนื่อยอยู่แล้วจะให้ทำอะไรเพิ่มคงไม่ไหว คือไอ้อย่างเงี้ยเนี่ยนะครับถ้าคิดอย่างนี้เนี่ย ก็อยู่เฉยๆต่อไป นะครับก็ปล่อยให้ชีวิตมันจมต่อไป นะครับอย่างที่บอก ถ้าเอาระดับที่หลุดรอดได้ก็คือ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้แต่ถ้าจะเอาให้ถึงมีอิสรภาพทางด้านการเงินต้องอันที่สามด้วยก็คือสร้างทรัพย์สิน แค่อันตรงกลางยังทำไม่ได้มันจะไปไกลถึงอิสรภาพได้ยังไง นะครับเพราะฉะนั้นต้องสู้นะต้องสู้ต้องคิดเสมอว่าเรามีเวลาเราจัดได้ครับ คนที่มันประสบความสำเร็จเนี่ยมันจัดเวลาได้ จัดเวลามาทำอะไรเพิ่มได้จัดเวลามาเติมมาเรียนรู้ได้จัดเวลามาหารายได้เพิ่มได้นะครับ ทำอะไรได้บ้างล่ะ มากมายฮะคุณอาจจะใช้ความรู้ใช้ทักษะใช้ประสบการณ์ที่คุณมีสร้างกิจการเล็กๆของคุณขึ้นมาก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นถ้าทำบัญชีเป็น ก็ลองรับจ้างทำบัญชีฮะ ทำนามบัตรขึ้นมาเลยเริ่มติดต่อเริ่มสอบถามบริษัท เอส เอ็ม อี เล็กๆอะไรก็ได้ครับ รับทำบัญชี หรือถ้าเป็นวิศวกรก็อาจจะรับจ้างออกแบบรับจ้างคุมงานอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นไปได้ หรือถ้าใครเก่งหน่อยเรียนเคยเรียนเก่งอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะสอนพิเศษก็ได้ หรือทำธุรกิจพวก pre-order ก็ได้ นะครับขายของตาม Facebook ตามเว็บไซต์นะครับใครอยากได้ของจากต่างประเทศเรามีจองให้นะครับสั่งซื้อให้นะครับแล้วก็ได้กินเปอร์เซ็นต์จากส่วนลดอะไรก็ว่าไปเก็บเงินลูกค้ามาก่อนทำได้หรือจะ หาข้าวของมาขายใน Amazon ก็ได้นะครับเยอะแยะครับ ทำคลิปลง YouTube เอาค่าโฆษณาอะไรก็ได้ครับ ที่เราคิดว่ามันจะสามารถเริ่มต้นได้ง่ายๆ นะครับเราพอจะมีเครือข่ายลูกค้าอยู่ เราพอจะมีความรู้ประสบการณ์เอาตรงนั้นก่อนนะครับ สมัยผมเป็นหนี้นะครับแล้วก็ยังทำงานประจำอยู่เนี่ยนะครับตอนนั้นก็รู้แล้วว่าลดรายจ่ายอย่างเดียวไม่พออยากหารายได้เพิ่ม ทีนี้อยากหารายได้เพิ่มทำยังไงดี ตอนนั้นตัวเองก็เป็นวิศวกรอยู่นะครับ ก็ทำงานนะครับ สังเกตสังกาก็เริ่มเห็นว่าเอ๊ะพวกซัพพลายเออร์เนี่ยนะครับ หรือบริษัทที่เขาขายสินค้ามาเป็นวัตถุดิบให้กับบริษัทผมเนี่ย เขาชอบทำผิดนะ นะครับ สั่งอะไรไปก็ผิดสเปคนะครับ มีอะไรต้องมาแก้ไขตลอดตรวจเท่าไหร่ก็ไม่ผ่าน นะครับ ผมสังเกตเห็นบ่อยเข้าก็ ยกหูโทรศัพท์เลยครับ ยกหูโทรศัพท์ไปหาซัพพลายเออร์ สองสาม ราย แล้วก็บอกว่า ผมยินดีเป็นที่ปรึกษาให้ แล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้แบบฟรีๆนะครับ ไม่คิดสตางค์ด้วย จะเข้าไปดูให้ในวันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ให้คำแนะนำนะครับ เพื่อในการปรับปรุงทำให้การทำงานของเขาเนี่ย เพิ่มกระแสเงินสดด้วยอาชีพต้นทุนต่ำ เอาละครับ ทีนี้เรามากันที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สองนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แรกเราคุยเรื่องการลดรายจ่ายไป ทีนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สอง ก็คือการเพิ่มรายได้ เราจะมาโฟกัสทุ่มเทกับการเพิ่มรายได้กันนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือเรื่องของการจัดแบ่งเวลาให้กับการสร้างรายได้เพิ่ม นะครับ โดยโฟกัสไปที่งานหรือธุรกิจที่มีต้นทุนต่ำ นะครับ เนื่องจากเราไม่ค่อยมีสตางค์อยู่แล้ว เราติดหนี้ เราติดลบ โอ้จะให้เราไปลงทุนอะไรมากมายก็อาจจะเสี่ยงมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราสาม